สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ครับพบกับผมนะครับสุขสันต์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับแอปแอปหนึ่งนะครับเป็นแอป ดูข่าวแล้วก็ได้เหรียญเป็นค่าตอบแทนนะครับ แล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาจะพูดกันนะครับว่ามันได้เหรียญจริงหรือเปล่าแล้วก็เราจะต้องมาคำนวณยังไงนะครับ อ่ะนะครับ ผมทำอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนตอนตรงนี้ก่อนว่านะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับผม มีอยู่แล้ว แปดพันห้าร้อย นะครับ ในครึ่งชั่วโมงนะครับในการอ่านข่าวของผมเนี่ย ในการอ่านข่าวนะ อ่านข่าวอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ครึ่งชั่วโมงนะครับภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าหากว่า คิดง่ายๆเลยผมเปิดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน ห้าสิบ เหรียญนะครับหนึ่งชั่วโมงแล้วทีนี้คูณไปสองนะครับ สองชั่วโมงถ้าหากว่าทำ ครบหนึ่งชั่วโมงจะได้ สอง พันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับถ้าครบหนึ่งชั่วโมงทำต่อเนื่องเลยนะถ้าหากใครไม่เมื่อยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราอ่านข่าวนะครับ นะ เราอ่านข่าวอย่างเงี้ยนะ แล้วคะแนนเนี่ยครับมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับห้าสิบเหรียญนะครับ มันขึ้นเพราะว่าอะไรครับโฆษณาตรงนี้นะครับมันขึ้นนะครับโฆษณาตรงนี้มันขึ้นอ่ะ นี่นะครับโฆษณาตรงนี้มันขึ้น มันก็จะเพิ่มไปละห้าสิบเหรียญนะครับ ทีนี้เนี่ยในห้าสิบเหรียญนะครับเอาง่ายๆคือหนึ่งบาท ต้องใช้เท่ากับกี่เหรียญนะครับ กี่เหรียญเท่ากับหนึ่งบาทกี่หนึ่งบาทเนี่ยเท่ากับกี่เหรียญนะครับขอดูนะ แป๊บนึง โอเค ทีนี้ หนึ่งบาทเท่ากับกี่เหรียญนะครับอยู่ที่นี่ครับผม สองพันห้าร้อย เหรียญเท่ากับหนึ่งบาท นะ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่ากับหนึ่งบาท ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำนวณเลยนะครับว่า หนึ่งชั่วโมงนะครับเท่ากับสองร้อยเอ้ย สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมแต่ทีเนี้ยเราทำทั้งวันประมาณแปดชั่วโมงนะครับ คูณไปเลยแปดชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ เท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งวันทีนี้เราเรามาหารกันนะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยเราได้กี่บาทนะครับ เรามาหารนะครับหนึ่งวันนะครับ ก็ สองพันห้าร้อยนะครับ เท่ากับแปดบาทหกสิบสี่สตางค์นะครับแปดบาทหกสิบสี่สตางค์เพราะฉะนั้นแล้วการอ่านข่าวแบบนี้นะครับอ่านข่าวนะอ่านข่าวอย่างเดียวนะครับผม คือไม่คุ้มแน่นอนนะครับไม่คุ้มแน่นอน แต่ถ้าหากคุณสามารถทำยังไงก็ได้นะครับแนะนำคนนะครับ แนะนำคน การที่แนะนำคนเนี่ยคุณจะได้เท่าไหร่ขอดูนะ นะครับ แนะนำคนหนึ่งคนเท่ากับนะครับคุณจะได้เลย สี่หมื่น เหรียญนะครับถ้าหากมีคน กรอกรหัส นี้นะครับกรอกรหัสแนะนำ เนี่ยครับอันนี้เป็นแนะนำคือเป็นรหัสแนะนำของคุณนะครับ ก็ให้กรอกของเราเองนะครับของของเราเองเมื่อเรามีคนกรอกตัวนี้เข้าไปนะแนะนำนะครับเหมือนอย่างเงี้ยครับฉันนะครับแล้วก็ไปใส่รหัสนะฮะใส่รหัสเชิญนะครับ ถ้ามีคนใส่ ตรงนี้นะครับนี่คือการผูกแล้วนะครับถ้าเราใส่เรียบร้อยนะครับคนที่ใส่เขาก็ได้ แปดพัน เหรียญ เรา ผู้เป็นเจ้าของรหัสเราก็ได้ สี่หมื่น เหรียญนะครับผม ก็ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้ได้เงินภายในหนึ่งเดือน เราจะต้องบอกผมบอกเลยว่าเราจะต้อง <laughs> หา รายได้นะครับผมหารายได้ หาคนเนี่ยมาสมัครเนี่ยหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น คนไอ้ หนึ่งพัน คนเนี่ย หนึ่งเดือนอ่ะ เอาง่ายๆนะ เมื่อกี้ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาหารกัน นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมคูณแปดชั่วโมงนะครับ ทีนี้เนี่ยแปดชั่วโมงทำสามสิบวันเลยนะครับคูณไปอีกสามสิบวันนะครับ เนี่ย สามสิบวันนะครับผม คุณจะได้ ประมาณนี้ คะแนนนะ ทีนี้ในหนึ่งเดือนคุณจะได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาหารกันนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทเพราะฉะนั้นแล้วการที่อ่านข่าวผมบอกแล้วไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณแนะนำคนนะครับ อ่ะ สี่หมื่น เหรียญนะครับ คูณ หนึ่งพัน เท่ากับสี่สิบล้านนะครับสี่สิบล้านในหนึ่งเดือน คุณจะได้เงินเท่าไหร่ นะครับคุณจะได้เงินเท่าไหร่ มาหาร สองพันห้า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคุณจำไม่ผิดฟังไม่ผิดเลย ช่วงการหารายได้ออนไลน์แบบเนี้ยเราต้องใช้ความไงความพยายามนะครับ บอกเพื่อนบอกต่อทำคลิปส่ง YouTube ลง YouTube นะครับแนะนำคนอื่นนะครับ ทำคอนเทนต์นะครับว่า เราได้เท่าไหร่อะไรไงนะครับ ก็แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ผมเองนะครับก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะครับ เอาง่ายๆเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับว่าผมสมัครวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมจะลองดูว่าคนที่ผู้ชมตอนนี้นะครับผมจะดาวน์โหลดแอป แล้วก็กรอกรหัสนะครับ กรอกรหัสนี้นะ รหัสนี้นะ คือกรอกคำแนะนำของผมเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วผมจะได้กี่คะแนน เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงเจอกันอีกนู่นนะครับผม ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเงินรายได้ช่วงประมาณช่วงรายได้พิเศษนะครับ ช่วงช่วงยามว่างๆนะครับผม ก็ผมแค่แนะนำว่าให้อ่านใครที่ชอบอ่านข่าวก็โอเค ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการใช้เงินเนี่ย ก็จริงๆก็แนะนำเพื่อนต่อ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 กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กรอกรหัสเชิญนะครับผม เอาล่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะครับผม แล้วก็ใครที่ดาวน์โหลดแอปมาลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดู ก็ให้ใส่รหัสบัตรเชิญนี้เข้าไปนะครับ ยังไงถ้าใส่ไปแล้วก็ไม่ใช่รหัสนี้นะ ขอโทษนะครับไม่ใช่รหัสนี้ ใส่รหัสนี้นะครับ ถ้าใส่รหัสนี้นะครับ ถ้าใส่รหัสนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ก็ขอบคุณมากนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ